การถอย เรื่องแก้ไขรัฐธรรมนูญปมจริยธรรม ของรัฐบาล โดยเฉพาะพรรคแกนนำคือพรรคเพื่อไทยนั้น น่าสนใจเป็นอย่างยิ่งครับว่าใครได้ใครเสีย จากการถอยครั้งนี้ครับ คราวนี้ถ้าเรามาเริ่มต้นดูว่า ประกายความคิดในเรื่องของการ ที่จะแก้ไขรัฐธรรมนูญรายมาตราโดยเฉพาะปมจริยธรรมปมความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์เหล่านี้เนี่ย มีที่มาที่ไปอย่างไร อยู่ดีๆนะครับ พรรคเพื่อไทยออกมาบอกว่ามีหัวหน้าพรรคการเมืองใหญ่ร่วมรัฐบาลพรรคหนึ่ง นะเป็น ผู้ที่มีความคิดเห็นว่าควรแก้ไขในเรื่องนี้ แต่ท้ายที่สุดก็ไม่มีใครยืนยันว่าหัวหน้า พรรคร่วมรัฐบาลใหญ่พรรคนั้นเนี่ยคือใครอย่างไร พยายามที่จะให้เรื่องให้หายไป แต่เราลองมาดู นะครับว่า ประกายความคิดที่แก้ไขในเรื่องนี้น่าจะอยู่ที่ไหนครับ ผมคิดว่าอยู่ที่คำแถลงนโยบายของรัฐบาลครับ วันนี้ผมเลยไปค้นดูว่าคำแถลงนโยบายของรัฐบาลนะครับเรื่องความท้าทายของรัฐบาล มีหลายข้อด้วยกันนะครับ มีถึง 8-9 ข้อนะครับแต่ข้อที่น่าสนใจที่น่าจะเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ก็คือ ประการที่ 7 ครับ เนื้อหาสาระบอกว่าประเทศไทยเราเผชิญกับความไร้เสถียรภาพทางการเมืองมาอย่างยาวนาน อันเป็นผลจากการรัฐประหาร ความขัดแย้งแบ่งขั้วที่รุนแรง รวมถึงการถอดถอนรัฐบาลออกจากอำนาจในแบบที่คาดเดาไม่ได้ ส่งผลให้ความเชื่อมั่นต่อเศรษฐกิจและการลงทุนในประเทศไทย ได้รับผลกระทบกระเทือนอย่างรุนแรงโดยไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ครับ อันนี้อยู่ในคำแถลง นโยบายของรัฐบาล เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าประกายความคิดในเรื่องนี้มีอยู่ครับ ส่วนใครเป็นผู้มาจุดประกายความคิดที่อยู่ในคำแถลงนโยบายรัฐบาล จน ลงมือปฏิบัติถึงขนาดยื่นเรื่องแก้ไขเข้าไปสู่สภานั้น พรรคเพื่อไทยต้องยอมรับเต็มๆครับว่าเป็นผู้ยื่นเข้าไป แต่ใครล่ะเป็นผู้มาอยู่เบื้องหลังบอกให้พรรคเพื่อไทยทำอย่างนั้น พรรคเพื่อไทยประกาศต่อสาธารณะว่า มีหัวหน้าพรรคการเมืองร่วมรัฐบาลพรรคใหญ่พรรคหนึ่ง เป็นผู้มาจุดประกายความคิดในเรื่องนี้ พรรคเพื่อไทยก็เลยดำเนินการ แต่ปรากฏว่า หัวหน้าพรรคการเมืองใหญ่ก็ออกมาปฏิเสธกันหมดครับว่า ไม่ได้เป็นคนริเริ่มในเรื่องนี้ แต่ ลองมาดูนะครับว่าใครได้ใครเสีย ขณะนี้ พรรคการเมืองที่เสียแน่นอนที่สุดขณะนี้ก็คงเป็นพรรคเพื่อไทยครับ เพราะแต่ชัดเจนว่าในโลกโซเชียลทัวร์ลงพรรคเพื่อไทยกระหน่ำ summer sale ทีเดียวนะครับ ชี้ให้เห็นว่า ก่อนหน้านั้นคุณบอกว่าเป็นความจำเป็น นะฮะ ที่จะต้องแก้ไขรายมาตราปมจริยธรรมไม่งั้นบ้านเมืองเดินไม่ได้ไม่งั้นมีปัญหา แม้แต่คำแถลงนโยบาย ของรัฐบาลก็มีเรื่องนี้ แต่ สุดท้ายก็ไม่สามารถฝ่ากระแส ความไม่เห็นด้วยไปได้ก็ต้องถอย แต่ ถ้าเรื่องนี้ยังมีอยู่ใครน่าจะมีเป็นผู้มีส่วนได้ในเรื่องนี้ ขณะนี้คนที่จะได้รับผลกระทบถ้าปมจริยธรรม ยังอยู่ นะครับ ในคุณสมบัติของรัฐมนตรีแน่นอนที่สุดครับ คนที่ น่าจะวิตกกังวลมากที่สุดก็คือคุณแพทองธารชินวัตรในฐานะที่เป็นนายกรัฐมนตรี ถ้าเกิดมีคำร้องใดๆที่เกี่ยวข้องกับเรื่องปมจริยธรรมเข้าไป และเกิดถูกตัดสิน ว่าไม่มีจริยธรรมเหมือนกรณีของคุณเศรษฐาขึ้นมาเนี่ย คุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรในฐานะนายกรัฐมนตรีก็ไม่สามารถอยู่เป็นนายกรัฐมนตรีต่อไปได้ แน่นอนที่สุดครับ ก็ต้องมีการสรรหานายกรัฐมนตรีขึ้นมาใหม่ การสรรหานายกรัฐมนตรีขึ้นมาใหม่ ก็คงต้องมาดูว่า แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคการเมืองที่เหลืออยู่มีใครบ้าง พรรคภูมิใจไทยมีชื่อคุณอนุทินชาญวีรกุลครับ พรรครวมไทยสร้างชาติมีชื่อลุงตู่พรรคประชาธิปัตย์ซึ่งตอนนี้เป็นร่วมรัฐบาลก็มีชื่อคุณจุรินทร์ ลักษณะวิสิทธิ์ และ พรรคชาติไทยนะครับก็มีชื่อคุณ วราวุธ ในจำนวนคน 3-4 คนเนี่ย น่าจะได้ ประโยชน์ จากการที่ถ้าคุณอุ๊งอิ๊งหลุดจากการเป็นนายกรัฐมนตรี ต้องมีคนได้แน่นอนครับตรงนี้ แต่ใครจะได้มากที่สุดในเรื่องนี้ ผมเชื่อว่าพวกเราก็คงมองออกนะครับ เพราะฉะนั้น การ ให้ปม แก้ไขรัฐธรรมนูญโดยเฉพาะปมจริยธรรมยังคาอยู่ ไม่สามารถเอาออกไปจากการเป็นคุณสมบัติ ของคนที่เป็นรัฐมนตรีได้ ก็เท่ากับว่า เป็นสิ่งที่ยังค้ำคอนายกรัฐมนตรีอยู่ครับ และการค้ำคอนายกรัฐมนตรีอยู่อย่างนี้ ก็สร้างความหวาดเสียวให้กับนายกรัฐมนตรีเป็นอย่างยิ่ง ซึ่ง อาจจะต้องหลุดจากตำแหน่งเมื่อไหร่ก็ได้ถ้ามีคนหยิบยกเรื่องปมจริยธรรมขึ้นมา และถ้าศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัย ว่า ขัดรัฐธรรมนูญในเรื่องของปมจริยธรรมด้วยแล้ว ก็จะมี บุคคลอีกจำนวนหนึ่งได้ประโยชน์อย่างที่ผมเอ่ยชื่อไปแล้ว แต่ใครจะได้ประโยชน์สูงสุดจากเรื่องนี้ ผมเชื่อว่าพวกเราสามารถ มองเห็นหน้ามองเห็นชื่อได้ไม่ยากนะครับ